มันดูดีๆเร็ว
บ่อละ1 ลิตรใช่ไหม บ่อละ 1 ลิตร
อัดสเกลมา
บ่อละ1 ลิตร
บ่อละ700
700
ไม่ใช่บ่อนั้น
บ่อนี้
ใส่
ร่วมกับ
เออได้
ร่วมหน้าเขานิดนึงครับอาจารย์อยากเข้าไปผมร่วมด้วยสักคน
จะช้าจะช้าแรงที่ไหน
เฮ้ยอย่ายิ้มสิ ทำแบบมีหลักการหน่อยดิ หลักการ
กูมาตื้อนี่มาในกับกอง
ให้โกนหนวดบ้างอะ
ไม่เหลือที่
ไปเททางนู้นมีแผนนะใช่ไหม จะได้เห็นเต็ม
เห็นหน้าชัด นัดยืมหน่อยอาจารย์ถ่ายไม่ถึงมันข้ามหัวไปอ่ะ ปิดเลยไหม
ซีค่ะอาจารย์
ไหน
บ่อ CLC ค่ะ
CLC เหรอ
ค่ะ
เราสักทีเดียว
เดินผ่านหน้าเขาอย่าเลย กล้องจะมองมึงกูใส่แล้ว นี่เดี๋ยวน้องเท้าอ่ะไม่เต้นก็ร้องเพลง โอเค ไอ้น้องจะเกงไว้ก่อน
ชาติชาติยิ้มหน่อยเร็ว ชาติยิ้มหน่อย
เฮ้ยถ่ายรูปคู่เลยเร็ว
ต้อง
อันเดอร์เอ็มอยาก
จ่ายสาวหนีเลยนี่คิดดู
บันทึกภาพความหลังก่อนแบบ
เฮ้ยลูกหลาน
โยนไปเลย
อัพ
เพลงแล้ว นั่งคนเดียวต้อง
รหัสสองเลย
ดูกล้องได้ดูกล้องได้
ชาติไปไหม
อาจารย์ถึงผมแล้วอาจารย์
กลุ่มนี้เหรออ่ะได้อ่ะ
อาจารย์มาซูมเลย โอเคมีค้าหน่อยด้วย
แก้ว
หน้าสองแล้วหมดเลย รูดสี่ทาง
เฮ้ยนี่ทำมีแล้วได้
ไม่จะได้ไปถาม
สู้กล้องสู้กล้องควรจะสู้กล้องไว้เพราะว่า นี่เดี๋ยวจะลงซีดีนะเนี่ย
เข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลย
เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องมาเข้ากล้องมา
เอาเดียว
ได้ครับ
ม่านปรับสโลม่านปรับสโลเร็ว เออปรับสโลเพื่อนปรับสโล
เฮ้ย
ปรับสโลเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่
อัตรา ใส่เท่าไหร่นะอัตราใส่เท่าไหร่ ตันละเท่าไหร่ตันละกี่มิลลิลิตร ตันละ100 มิลลิลิตรนะ เตตราไซคลินนะ ชัด นะเธอหลบจริงมาเห็นหูอะนะติดหู เนี่ยหน้าตาสวยๆหล่อๆทั้งนั้นบอกให้ เห็นชัดๆ
เดี๋ยวได้รอ อันนี้ไม่รอดิ อาจารย์รีบเลย เฮ้ยเฮ้ย สับมุมด้วยสับสี่มุม เอามุมนี้กันด้วยไปทำมุมนี้กัน
ไอ้ศาสตร์แบบยิ้มก็ได้นะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ล้าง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 ด้วยล้างแก้วอะไรนะล้างแก้ว
ล้างแก้วเลยนะ
เดี๋ยวมีอีกค่ะมีอีกรอบ
จะไม่มาถ่ายตอนชาลีโดนตกน้ำ
หันเรื่องข้าง
ไอ้ที่ลงนี่อะไร
ออกซี่เตต้าไซคลินค่ะ
100 มิลลิลิตรต่อ1 ตันใช่ไหม